เราขอมาอัปเดตนะครับภาพในฝั่งของตัว เศรษฐกิจไทยนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวไปที่ภาพต่างประเทศนะครับเบื้องต้นนะครับออกกันมาแล้วนะครับหลายคนถามว่าอยากเห็น sensitivity analysis ของทางเศรษฐกิจไทยกันบ้างนะครับนี่นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราลองทำเคสในกรณีที่ดีขึ้นมานิดนึงนะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับ assumption ในการโดนภาษีของเราเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าครึ่งปีหลังถ้าเราไม่สามารถเจรจาการค้าอะไรได้นะครับตัวเลขของเราก็จะอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว จี ดี พี นะครับแต่ว่าถ้าสมมุตินะครับขึ้นมานะครับตัวเลขนะครับมันจะวิ่งมาอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับถ้าเจรจาการค้าลงไปเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะบอกแบบนี้ผมก็จะบอกว่า มันวิ่งอยู่ตรงนี้แหละนะครับ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันน่าจะวิ่งอยู่บริเวณประมาณตรงนี้ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับอย่างไรก็ตามถ้า หนึ่งจุดสี่ จริงๆสิ่งที่เราต้องกังวลเลยคือในเชิงของ quarter on quarter เนี่ย คิว สาม กับ คิว สี่ เนี่ยมันมีโอกาสติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ นะมันมีโอกาสติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับความหมายแปลว่าอะไรความหมายแปลว่าเศรษฐกิจไทย นะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับอาจจะเห็นภาพของการชะลอตัว นะครับซึ่งภาพของการชะลอตัวในรอบนี้เนี่ยนะครับ มันอาจจะส่งผล นะครับกดดันนะครับหุ้นกลุ่ม Domestic play นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงนี้นะคุณต้องดูก่อนว่าเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังแล้วถ้าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเราเห็นเศรษฐกิจมันชะลอตัวขนาดลบหนึ่งกับลบเจ็ดซึ่งในเชิงของ technical recession เนี่ยมันคือ คิว วัน ติดลบมาสองไตรมาสแล้วผมก็เลยจะบอกว่าแบบนี้ยอมรับก่อนว่าเศรษฐกิจอเมริกาเศรษฐกิจจีนรวมกัน สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลกแล้วก็อินเดียแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยมันชะลอเหมือนกันแต่อย่างน้อยมันไม่ชะลอแรงเหมือนบ้านเราที่ consumption ที่ส่งออกที่ export นะครับโดนกันหมดเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าถ้ามันเป็นภาพนี้ใครที่จะ weight หุ้น domestic play แบบ overweight ในครึ่งช่วงปีหลังอ่ะคุณต้องระวังดีๆนะ คุณต้องระวังเรื่องนี้ดีๆ นะผมก็เลยประเมินว่าถ้ามันเป็นภาพแบบนี้นะครับอาจจะขออนุญาตแนะนำว่าอยู่ใน global play นะครับ global play ที่ผมหมายถึงคืออะไรครับคือพลังงานคือปิโตรนะครับแบบนี้นะครับเช่นไทยออยล์ จี ซี ปตท นะครับหรือแม้กระทั่งบ้านปู นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดคร่าวๆนะว่ายอมรับว่าเศรษฐกิจโลกไม่ได้ดี แต่เศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังมันอันตรายกว่าเศรษฐกิจโลก นะครับเพราะฉะนั้น Domestic play ผมคิดว่าอาจจะเห็น downside ซึ่งตอนนี้จริงๆทีมกลยุทธ์ของทางเราเนี่ยเราทำเรื่องนี้อยู่นะ นะครับสัปดาห์หน้านะครับปลายสัปดาห์นะครับเราจะมีการออก quarterly strategy ไตรมาสสามแต่ผมเกริ่นให้คร่าวๆก่อนคือคอนเซ็ปต์เป็นแบบนี้ นะครับนั่นก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังอย่าเพิ่ง overweight domestic play ผมรู้ว่าลงมาเยอะแต่มันไม่ได้หมายความว่าลงมาเยอะแล้วมันจะขึ้นนะ นะครับแต่ผมมองว่าถ้าจะให้เลือก weight อยู่ใน global play ดีกว่า นะนี่ผมเกริ่นเกริ่นคร่าวๆก่อนประมาณนี้ นะครับส่วนในขณะเดียวกันนะครับนอกเหนือจากในฝั่งของตัว ไทยออยล์แล้วเนี่ย นะครับวันนี้ นะครับสิ่งที่ ผมอยากจะแชร์ให้กับทุกคนดูกันคือ sentiment เนี่ยผมดูตลาดหุ้นเช้าวันนี้นะคือลบเกือบหมด นะครับผมดูตลาดหุ้น sentiment เช้าวันนี้นะคือ index เนี่ยคือลบเกือบหมดนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึง นี่ครับ ก็เช้าวันนี้นะครับเอเชียนี่เปิดให้ดูเลยนะครับผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแต่ที่เมื่อกี้ present ไปนะครับ ลบเนี่ยเราดูช่องนี้นะเนี่ยคือลบเกือบหมดนะครับ ลบเป็นส่วนใหญ่เลยนะแล้วก็ลงไปดูในไส้ในนะอย่างดูอย่างนิเคอีอย่างเงี้ยนะครับอ่าเห็นไหมมี Energy บวกอยู่ sector เดียว สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือลบหมด Topics ก็ใกล้เคียงกันนะครับทุก sector เป็นแบบนี้หมดนะครับแล้วก็ถ้าจะให้มาดูคร่าวๆนะนะครับในฝั่งของตัวบ้านเรานิดนึงนะนั่นก็คืออย่างน้อยวันนี้ผมคิดว่าพลังงานที่เวชประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าน่าจะยืนนะ นะครับแล้ววันนี้หุ้นแนะนำของเรานะครับนั่นก็คือตัวไทยออยล์นะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับก็ต้องยอมรับก่อนว่าเป็นหุ้นที่เราแนะนำเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาก็ปรับตัวลงมาแต่เรามองว่าราคาลงมาบริเวณฐานเดิมเนี่ยนะครับมันน่าสนใจ ตัวที่เราพูดถึงนั่นก็คือตัวออร่านะครับสำหรับในฝั่งของตัวออร่าเนี่ยนะครับเบื้องต้นนะครับราคาเหมาะสมเนี่ยเอ้ยโทษทีราคาหุ้นเนี่ยนะครับก็ปรับตัวลงมานะครับอยู่บริเวณประมาณสิบสี่บาทบวกลบ นะครับสำหรับตัวออร่านะอันนี้เปิดให้ดูนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมว่ามันลงมาที่ฐานนะครับที่มันเคยทำไว้อยู่บริเวณประมาณเกือบเกือบหกเดือนในสิบสี่บาทบวกลบนะครับซึ่งผมมองว่าราคาหุ้นปรับตัวลงมาจากสิบแปดเอาไปสิบสี่เนี่ยมันเปิดโอกาสในการทยอยสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราทำราคาเหมาะสมอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับหลักๆเลยคือผมคิดว่าประมาณการกำไรของเราเนี่ยนะครับไม่ต้องมีการ downgrade และเผลอๆเรายังไม่ได้อัปเกรดด้วยซ้ำนะครับจากประเด็นที่พี่พิสุทธิ์ได้มีการขยายสาขาได้มีการอัปเดตทางผู้บริหารในเรื่องของเป้าใหม่นะครับ เอ่อสั้นๆนะครับต้องบอกก่อนว่าผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยออกมาดีมากนะครับอยู่บริเวณประมาณสักสามร้อยเก้าสิบแปดล้านบวกลบนะครับก็คือ record high นะครับไตรมาสสองเนี่ยก็ต้องอัปเดตกับนักลงทุนก่อนนิดนึงว่าเดิมเนี่ยไตรมาสสองปีที่แล้วเนี่ยงบเขาดีมากนะครับสาม สี่ ห้าถ้าไม่นับสามเก้าแปดในไตรมาสหนึ่งปีสองห้าเนี่ยสาม สี่ ห้าคือ record high เดิมในปีในในในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าแบบนี้ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะ flat หรือโตอ่อนๆได้คือความหมายคือสมมติไตรมาสสองนะมันวิ่งอยู่บริเวณประมาณสามร้อยห้าสิบเนี่ยบวกลบมันดีมากแล้วนะสมมติไตรมาสหนึ่งออกมาสี่ร้อยไตรมาสสอง flat เมื่อเทียบกับ year on year กับไตรมาสสองปีที่แล้วความหมายคือกำไรมันจะออกมาจากสี่ร้อยบวกไปอีกสาม สี่อ่ะสามร้อยห้าสิบแล้วกันเอาสี่ร้อยกับสามร้อยห้าสิบก็คือบริเวณประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านเจ็ดร้อยห้าสิบล้านเนี่ยนะครับเราทำกำไรทั้งปีปีนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้านนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับหารกับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ มันคือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นที่ผมบอกไปคือต่อให้กำไรไตรมาสสองอาจจะ Q on Q ลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งสมมุตินะสมมุติก่อนนะครับแล้วก็ flat เมื่อเทียบกับ year on year กำไรทั้ง first half มันก็คือประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ full year forecast ของทางพี่พิสุทธิ์นะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเฮ้ยมันก็โอเคราคาหุ้นลงมาตาม sentiment ตามอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมมองว่าผมคิดว่ายังเป็นโอกาสในการสะสมอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นจะต้องใครติดหุ้นใครไปไล่ซื้อบริเวณมาสิบแปดไม่จำเป็นต้อง cut loss นะผมว่าเนี่ยแนวรับพอดีเลยนะครับลงมาบริเวณ low เดิมบริเวณประมาณสิบสี่บาทบวกลบเรายังมองเป็นโอกาสในการทยอยสะสมอยู่สำหรับในฝั่งของตัวออร่านะ